ว่ามันวนเวียนอยู่เนี้ยเป็นดาวคู่โชค ต้องตลบของชาวราศีมังกรเป็นที่สุด และประกอบกับถ้ามองยาวๆเลยนะหลัง30มีนาคมดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน
เขามองหน้าแม่เขาตลอดเลย
การเงินของชาวราศีมังกร จะโคจรผ่านมาภาคตะวันแดงวันตะวันจากนี้จะฟื้นฟูเริ่มต้น
ทำไมเขาจะมองแม่เขาไม่ถูกกับแม่เขาเหรอ
เป็นมงคลให้ ทั้งในประเทศต่างประเทศบันเทิงดารานักแสดงเพราะฉะนั้นราศีนี้แหละคือราศีที่ควรจะไหว้บูชาสักการะให้มีบุญสัมพันธ์กับพญานาคราชก้าวถึงทรัพย์สมบัติถ้าคุณไปสักการะหรือหาท่านไว้บูชาทั้งเล็กทั้งใหญ่ตามศรัทธาเป็นกำลังเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้
ตรงหูยุงกัดหรือเปล่า
จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงได้ว่า
แดงๆเห็นไหม ยุงเปล่า
ไม่ไม่เรา
ราศีที่ในช่วงนี้มหาเฮงได้โชคใหญ่รับปีเสือได้แก่ชาวลัคนาราศีมังกรฟันธงครับ
อืม
แล้วเดินมาไงเดินมาสภาพเหมือนแบบของหนัก เอียงมาเลย โอ้ยยินดี